สวัสดีค่ะมาฟังดวงปีนักษัตรนะคะ ของคลิปนี้จะเป็นปีมะแมนะคะสำหรับใครที่เกิดปีมะแมนะคะ ทำนายดวงรายสัปดาห์ช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรามาฟังแนวทางในดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยความเครียดมานะคะ รุมเร้าเครียดกับเรื่องอะไรอะนะคะ นะ เรื่องเงินค่ะ เป็นหลักเลย เรื่องครอบครัวลูกบริวารนี่แหละ มันเป็นปัญหาเก่าที่มันสะสมมานานมากๆเลยนะคะ เนี่ยรายจ่ายแบบมีจ่ายทุกวัน มีจ่ายตลอดเลยนะคะ รายจ่ายมันโอเวอร์โหลดไงนะคะ เครียดเรื่องค่าใช้จ่าย ถามงานก็เครียดไหมนะคะ ในกลุ่มของคนที่มีงานอยู่ เอางี้แล้วกัน ก่อนที่จะไปทายคนมีงาน คนตกงานก่อนนะคะ กำลังรอข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของงานนะคะ มันจะได้รับข่าวดีเรื่องของงาน แต่เป็นงานที่เรารู้สึกว่าทำแล้วอะนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบมันเยอะแต่รายได้ของเราอะนะคะ มันน้อยหรือมันตรงกันข้ามนะคะ งงไหมไม่งงนะ ถ้าคุณเป็นกลุ่มของคนที่ได้งานในรอบสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะเหนื่อย เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ แต่ได้เงินหรือค่าตอบแทนนะคะ มันไม่คุ้มกับเวลาที่เราเสียไป แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มของคนที่เราเลือกได้ คุณก็เลือกงานที่เราทำแล้วสบายใจ แต่โดยองค์รวมแล้วหมอพิมพ์มองว่าคนที่เกิดปีมะแมอาจจะต้องตัดสินใจรับงานนี้ ถึงรู้ว่ามันจะหนักมันจะยากมันจะท้าทายนะ แต่เป็นดวงที่จะต้องแบบ ต้องเขาเรียกว่ารับไว้ก่อนดีกว่านะคะ ทำไหวไม่ไหวทำได้ไม่ได้ แล้วค่อยมาว่ากันทีหลังดีกว่าไหมนะคะ ถึงแม้อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ หมอพิมพ์แนะนำว่าให้รับเพื่อประสบการณ์ในอนาคต เพราะว่าจริงๆแล้วอะคนที่เกิดปีมะแมถามว่าคุณก็ตั้งรับไปไหม คุณก็ตั้งรับไปแล้วล่ะค่ะว่าโอเคทำไปยังดีกว่าเราไม่มีงานทำใช่หรือไม่นะคะ พูดง่ายๆว่าเราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นะคะ แต่ว่าคุณ คุณมีความโชคดีนะ อะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อะ คุณนี่แหละทำได้นะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ เป็นงานที่ต้องใช้อาศัยความอดทนแล้วกันนะคะ มีอุปสรรคในการทำงานไหม มีนะคะ แต่เรามองว่าโอเคเป็นการฝึกฝนเรียนรู้ไปรับงานไปนะคะ หมอพิมพ์ขอแนะนำนะ แต่มาดูย้อนกลับมาดูค่ะ ในกลุ่มของ ปีมะแมที่มีงานประจำทำช่วงนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะแถมยังคนมีคอยปิดแข้ง เอ่อ เขาเรียกว่าปัดข้างปัดขาเรานะคะ หรือถูกจ้องจับผิดเอางี้กันเกี่ยวเรื่องของงานนะคะ มีการปัดแข้งปัดขาอยู่นะนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ๆขึ้นมา มันเหมือนว่าไม่รู้ว่าจะหวังดีหรือว่าประมาณว่าพยายามทดสอบในการทำงานของเราแล้วกันนะคะ ทำไปด้วยรู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ มีความเครียดไปด้วย มันไม่ค่อยแฮปปี้หรอกนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงของสัปดาห์ที่ต้องอดทนและรอคอยนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำมีลูกน้องบริวาร ลูกน้องของคุณก็พูดง่ายๆไม่ค่อยฟังเราหรือทำงานให้เราได้ไม่เต็มที่ นะคะ คือในขณะที่เรากันเราทุ่มเทสุดๆเลย แต่บริวารคนรอบข้างของเราไม่เอาด้วยอะนะคะ คนที่เหนื่อยก็ต้องย้อนกลับมาเป็นปีมะแมนะคะ แต่หมอพิมจะบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งท่องไว้นะคะ เราสวยและรวยมากและเราเก่งขยันนะคะ สู้อะไรพวกนี้ให้กำลังใจให้กับตัวเองไปนะคะ แต่หนทางของคุณนะคะ ยังมีทางออก จะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ จะเจอคนแบบกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโชคดี มีความโชคดีในการติดต่อในการเจรจานะคะ ถ้าในเกิดปีมะแมเนี่ยนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ มันผ่านพ้น เพียงแต่ว่าหมอพินอยากจะให้กำลังใจนะคะ คุณอาจจะมีความเครียดแหละ แต่คุณอะสุดๆแล้วนะคะ แล้วสามารถทำได้ดีด้วย เป็นจังหวะดีที่คนปีมะแมนะคะ จะสร้างศักยภาพให้คนอื่นเห็นว่าอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ ตัวคุณแหละทำได้ มันจะเป็นผลดีกับคุณในอนาคตอันไกลๆ การค้าการขายนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะตัวเขาเรียกว่ากำลังซื้อของลูกค้าลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังมีตัวช่วย มีช่องทางในการทำมาหากินนะคะ มีรายได้ใหม่เข้ามา เพราะว่าคนปีมะแมนะคะ จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นคนที่สู้อยู่แล้วนะ สำหรับปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ามีหลายคนเนี่ยพยายามมีหลายคนที่ดึงเงินเก่านะคะ หรือว่าเงิน ที่อยู่ในโลกของอนาคตมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตมันเริ่มตึงแล้วใช่ไหมนะคะ รายรับกับรายจ่ายไม่ balance กันนะคะ หรือค่าใช้จ่ายที่มัน overload มากๆ หมอพิมพ์แนะนำว่าอยากให้ปีมะแมน่ะ คือให้พิจารณาและลดค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่จำเป็นออกไป บางคนก็บอกว่าจำเป็นหมดทุกอย่างแหละนะคะ เพราะว่าปัญหาเก่ามาสะสม บางคนก็เป็นหนี้สะสมแล้วค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แต่เอาเป็นว่าคุณบริหารจัดการได้นะคะ ผ่านเอาอยู่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของความรัก ความรักเนี่ยนะคะ เท่าที่มองเห็นน่ะนะคะ มันต่างคนต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองมากกว่า ปัญหาที่เราจะมานั่งคุยกันหรือความทุกข์ความเครียดอ่ะ มันเหมือนว่าคนที่เกิดปีมะแมน่ะจะรับภาระทุกอย่างเลยนะคะ กับคนในครอบครัวนะคะ เอาเป็นว่าในรอบสัปดาห์นี้หวังพึ่งตัวเองดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังกับคนรักอะไรให้มากมายนะคะ ทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะจ๊ะ คนโสดค่ะนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจ แต่ว่ามันเหมือนคนปีมะแมยังไม่เปิดใจให้ให้กับความรักครั้งใหม่ หรือว่าคนที่ต้องการหาคนที่เข้ามา support มันเหมือนใบบุญชะตาที่ต้องแบบรอคอย รอคอยคู่ครอง คนที่จะมาช่วยเหลือ แนะนำว่าให้ช่วยเหลือตัวเองดีที่สุดนะคะ ในช่วงในรอบของในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ปีมะแมนะจ๊ะ อ่ะ นะคะ มาดูวันที่ดีค่ะ วันที่ดีของปีมะแมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าช่วงนี้จะติดต่อเจรจานะคะ ได้ สิบ เอ่อ วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ แล้วก็ สิบสี่ เลยค่ะนะคะนะสิบสี่ เลยนะจ๊ะ อุปสรรคอยู่ที่ใจค่ะนะคะ การตัดสินใจของคุณอะนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่า คือต้องมั่นคงนะคะ ไม่ไขว้เขวนะคะ การตัดสินใจทุกอย่างน่ะหมอพิมพ์มองว่าดีหมดนะคะ ดีนะนะคะอ่ะอย่างน้อยอะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะปีมะแมน่ะเป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้หญิงก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ชายนะคะ บริหารการจัดการเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าผ่านค่ะนะคะ แต่สุขภาพเนี่ยหมอพิมพ์ห่วงเพราะว่าช่วงนี้การขับรถเองอะไรเองไม่ค่อยมีสมาธิพักผ่อนไม่เพียงพอนะจ๊ะทำงานก็เหมือนแบบปัญหามันรุมเร้าไงนะคะ ไม่รู้ว่าจะจับซ้ายจับขวาคือเขาเรียกว่าคือไพ่ตำแหน่งของอนาคตอันใกล้เนี่ยมันขึ้นมาสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าเนี่ยคือปัญหารอบด้านมากเลยนะคะ บางคนงานเยอะมากไม่รู้จะจัดการตรงไหนก่อนดีนะคะ แนะนำให้ทำงานยากก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาทำงานง่ายนะจ๊ะ บริวารค่ะเหนื่อยนะคะ อืมเราก็ไม่ต้องพูดมากอะค่ะ มันเจ็บคอนะคะสำหรับเรื่องบริวารนะอดทนค่ะนะคะ ให้นึกถึงข้อดีเขาเยอะๆแล้วกันเนาะนะคะ เอามาให้โอกาสคนรอบข้างไปก่อนนะจ๊ะอ่ะนะคะ ในช่วงเข้าพรรษานี้วันหยุดยาวๆ อยากจะเสริมดวงเสริมบุญอะไรก็ทำไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลงศพนะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ การไปวัดไปวานะคะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ จัดสรรเวลาอาจจะโอนกำลังทรัพย์ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะ ผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลได้หมดในช่วงของ เอ่อวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชานี้นะคะนะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอจ้านะคะ ช่วงนี้อ่านะคะ ทิศที่ถูกโฉลกค่ะ ทิศที่ถูกโฉลกของคุณคือทิศใต้ ทิศใต้และทิศตะวันตกค่ะนะคะ ถ้าวันไหนที่ต้องเจรจานะคะ ติดต่อเกี่ยวเรื่องงานคุยงานขอเน้นเป็นสีเขียวสีฟ้าน้ำเงินขาวได้ค่ะ สีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินขาวสีชมพูได้ค่ะนะคะโรคค่ะสำหรับใครที่ป่วยอยู่รักษาไม่หายสักทีนึงอะไรประมาณนั้นยังเป็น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 หายหายนะคะนะหรือบางคนเบาๆโดนของมีคมบาดนะคะโดนของมีคมบาดนะแล้วก็โรคที่เกี่ยวเรื่องของความดันระบบการทำงานของหัวใจแหละนะคะนะหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออืมใครที่ผ่าตัดมาร่างกายยังทรงตัวอยู่นะคะแต่ว่าจะแข็งแรงขึ้นขึ้นตามลำดับบางคนเบาๆเลยปวดหัวไมเกรนจ้ะโรคเก่ากลับมานั่นแหละนะคะหรือโรคที่เกี่ยวเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังนะคะแพ้อาหารได้จ้ะดูแลตัวเองนะคะซื้อยากินรักษาตามอาการได้เลยค่ะสำหรับเลขนะคะโชคลาภหมอพิมพ์มองว่าไม่เด่น เปียแมนนี่ไม่เด่นเลยค่ะนะคะไม่ต้องโลภค่ะไม่ต้องซื้อดีกว่าหมอพิมพ์มองว่าให้โฟกัสเกี่ยวเรื่องงานบางทีซื้อมันเฉียดไปถักมาคือได้ก็ไม่คุ้มเสียนะได้ไม่คุ้มเสียจริงๆถ้าเกิดบางคนไปจุดธูปกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเลขธูปอะค่ะเลขธูปเสี่ยงทายมาซื้อแต่เลขหน้าไพ่จะเป็นเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สี่สี่ค่ะนะจ๊ะแล้วก็เป็นเลขสามเก้าเก้าสามที่หมอพิมพ์เห็นเข้านี้นะจ๊ะไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องโชคค่ะนะคะก็เบาได้เบานะคะเบาได้เบาเลยนะจ๊ะเอาละค่ะนะคะก็หวังว่าคนปีมะแมนะคะโชคดีแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ